หนูมีจุดเป็นปานที่หน้าค่ะ ก็หนูทำงานแบบใช้ แบบต้องสวยอะค่ะพี่ก็เลยอยากให้พี่เขามา ช่วยให้มันลบไป ก็ใช้พวกคอนซีลเลอร์ค่ะ แต่ว่าก็ปกปิดไม่ค่อยมิดค่ะ
วันนี้น้องใบตองมาเรียนแต่งหน้ากับอาจารย์ปิงปองค่ะ อาจารย์เห็นน้องแล้วมีความตั้งใจมากๆเลยค่ะ อยากสอนให้น้องแต่งหน้าเป็น แก้ปัญหาของน้องให้ได้ ให้สวยอย่างมั่นใจค่ะ ฝากทุกคนให้กำลังใจน้องใบตองด้วยนะคะ อาจารย์ขอสัญญาว่าทุกคนที่มาเรียน อาจารย์จะแก้ปัญหาทุกจุดบกพร่อง ให้คุณได้สวยอย่างมั่นใจค่ะ คอร์สของเราจะเริ่มสอนจากพื้นฐานค่ะ แต่งไม่เป็นก็เรียนได้ มีอาจารย์ผู้ช่วยคอยจับมือทำทุกคนเลยค่ะ และอาจารย์เน้นแก้ปัญหาเฉพาะบุคคลค่ะ นักเรียนที่มาเรียนหนักใจจุดไหน อยากแก้ไขจุดไหน ไม่ต้องเกรงใจค่ะ บอกอาจารย์ได้เลยค่ะ และตอนนี้อาจารย์ได้สอนน้องใบตองลงรองพื้นปกปิดเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะ น้องดูมั่นใจ ดูมีความสุขแฮปปี้ขึ้นมาเลยค่ะ มั่นใจได้เลยนะคะว่า มาหาอาจารย์ปิงปองแล้ว ทุกคนจะสวยเปลี่ยนไปแน่นอนค่ะ
ประทับใจในคอนซีลเลอร์ค่ะที่แบบปกปิดได้ทุกมิดมาก หนูก็ไม่คิดว่ามันจะมิดขนาดนี้แต่ผลลัพธ์มันออกมาได้ดีมากเลยค่ะปลื้มมากมั่นใจตัวเองมากขึ้น ได้ต่างมากเลยอะค่ะ เมื่อเช้านี่มาแบบปานเต็มหน้าแต่ตอนนี้มองไม่เห็นเลยอะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้ค่ะ อาจารย์ได้สอนแต่งหน้าน้องใบตองเสร็จแล้วนะคะ เห็นแล้วอาจารย์ก็ตื้นตันใจมากเลยนะคะ คือเราแก้ปัญหาเขาได้ เปลี่ยนไปเลย น้องคะเป็นไงบ้างคะลูก
รู้สึกว่ามั่นใจในตัวเองมากขึ้นค่ะ เพราะว่าเราใช้หน้าตาในการทำงานหาเงินนะคะ มันก็ต้องมั่นใจว่าเราต้องสวยต้องแบบเป๊ะอะค่ะ
คืออาจารย์ดูจากแววตาหนูตั้งแต่ตอนมาเนี่ย รู้ว่าเราไม่มั่นใจ ซึ่งเราโตมาขนาดนี้เนี่ย เมื่อก่อนเพื่อนล้อไหมคะลูก
มีบ้างค่ะที่โรงเรียน โตมาก็ยังโดนด้วยสายตาอยู่นะคะ ก็เลยทำให้เราแบบลึกๆข้างในมันก็รู้สึกไม่ดีอะค่ะ เสียความรู้สึกเหมือน่กัน
ใช
มันก็เลยไม่มั่นใจหนูก็เลยต้องมาหาตรงเนี้ยค่ะ
ใช่ หนูฟังอาจารย์นะลูกนะ เราเป็นคนเข้มแข็ง เราเป็นคนแกร่ง อย่าให้ใครมาทำลายจิตใจของเรา นะฮะ หนูแต่งหน้าตามอาจารย์ หนูสวยมากลูก หนูเป็นนางงามได้เลย อยากสวย อยากแต่งหน้าเป็น มาหาอาจารย์ปิงปองค่ะ สมัครเรียนที่ Line @Pinky Makeup แล้วเจอกันค่ะ